สวัสดีค่ะ กลับมาตามคำเรียกร้องค่ะ จากชั่วโมงพักใจครั้งที่แล้วตอนเก่งดีมีสุข หลังจากที่ท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ ได้ร่วมฟังเกี่ยวกับแง่คิดที่ดีนะคะ ทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งการปฏิบัติวิปัสสนาธุระค่ะ ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในตอนเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น Be a Better Me ร่วมล้างจิตชุบใจ แปลงกายด้วยวิปัสสนาธุระ ล้างจิตด้วยความดีงามแห่งพลัง ชุบใจด้วยคำสอนอันทรงคุณค่า และแปลงกายสู่ความเจริญที่งดงามและยั่งยืนค่ะ พบกันให้ได้นะคะ กับ Krusomsri และวิปัสสนาจารย์ ผู้มีความสามารถและเชี่ยวชาญค่ะ พระอาจารย์สมนึกและพระอาจารย์ทวีศักดิ์แห่งวัดพระธรรมจักรค่ะ และในวันนั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ 8.00 ถึง 8.30 ร่วมจิบน้ำชากรุ่นกรุ่นอุ่นไอรักกับคุณครูสมศรีค่ะ หลังจากนั้น 8.30 ถึง 10.30 ค่ะ ร่วมสนทนาและพร้อมภาคปฏิบัติ ครั้งนี้ปฏิบัติกันมากกว่าครั้งที่แล้วตามคำเรียกร้องเลยนะคะ ในวันเสาร์ที่ 8 สิงหาคม 2558 ค่ะ อย่าลืมนะคะ รีบสมัครกันเข้ามาทางช่องทางต่างๆ ที่เราเปิดรับค่ะ รวมทั้งทางโรงเรียนครูสมศรีค่ะ และรับฟรีค่ะ หนังสืออ่านจบก็เก่งเองในโครงการคนเคยควายครูสมศรีค่ะ คนเคยควายแล้วเปลี่ยนไม่ใช่ change ค่ะ เพราะ change เป็นการเปลี่ยนที่กลับมาเหมือนเดิมได้ แต่เราจะ transform กันด้วยกันค่ะ แปลงกายไปด้วยกัน แปลงกายสู่ความเจริญที่ยั่งยืนค่ะ และพบกันให้ได้นะคะ อาคารสยามกิตติ์ชั้น 4 โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ คุณครูสมศรีค่ะ คุณครูรอพบหนูทุกคนเลยนะคะ และกราบเรียนเชิญท่านผู้ปกครองด้วยค่ะ มาเปลี่ยนมาปรับให้ดีขึ้น คุณครูสมศรีรับรองค่ะ ชีวิตต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันให้ได้นะคะ
Audio Jungle. Audio Jungle.